สวัสดีครับพบกับผมวินดีเซลกระบะเกรด A ที่คุณมั่นใจวันนี้นะครับมาใน part ของรถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งเครื่องดีเซลนะครับขึ้นชื่อว่าวินดีเซลทั้งที เรามีรถดีเซลหรูๆ คุ้มๆมาฝากเช่นเคยครับ ใครกำลังมองหารถ พี พี วี นะครับรถครอบครัว เจ็ด ที่นั่ง เดินทางกับครอบครัวขวัญใจมหาชน ไม่มีใครไม่รู้จักครับวันนี้ ผมมารวมมิตรรวมสต็อกนะครับ fortuner ล้วนๆเลยนะครับทั้งหน้าใหม่หน้าเก่าตัว ที อาร์ ดี ตัวท็อปตัว manual มีหมดนะครับอยากทราบรุ่นไหนราคาแบบไหนนะครับโทรเข้ามาเลยครับ ศูนย์ หก สี่ หก เก้า หก หก สาม สาม ห้า นะครับเบอร์นี้ add ไลน์ได้เลย ลูกค้าต่างจังหวัดเรามีบริการไฟแนนซ์เซ็นถึงหน้าบ้านท่านเลยครับสะดวกสบายมั่นใจได้นะครับต้องซื้อรถกับวินดีเซลครับคุณจะได้แต่รถสวยสภาพเกรด A ไว้ใช้แน่นอน ชุดนี้วันนี้ผมมาอัปเดต fortuner ให้ชมนะครับมี หก โฉม หก คันนะฮะเริ่มจากคันแรกเลยแล้วกันนะครับ คันนี้ได้เป็นตัว fortuner นะครับ สองจุดสี่ วี สำหรับใครที่มองหานะครับโฉมนี้ถือว่าใช้ได้นะครับได้ปี สองพันสิบเก้า นะนะฮะเลขไมล์แสนสามเท่านั้นเองคันนี้นะครับสวยใช้ได้เลยนะครับ ป้ายแดงออกห้างล้านห้าวันนี้ราคาคุ้มๆไปเลยนะครับ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น นี่เลยครับ ฟรีดาวน์ได้นะครับ fortuner ต้องเรียนอย่างนี้ ที่จอดอยู่ตรงนี้ฟรีดาวน์ได้ทุกคันสำหรับลูกค้าเครดิตดีนะครับผ่อนเริ่มต้นเดือนละประมาณ หมื่นหกพัน เท่านั้นเอง นี่นะฮะสูงสุดได้ แปดสิบสี่ งวด สีดำมีนะครับ หน้านี้ใช้ได้ นะครับ fortuner สองจุดสี่ วี นะครับเป็นรุ่นขับสองนะฮะหน้าตาสวยคมนี่นะฮะแบบนี้เลยนะครับ ไฟหน้าได้เป็นแบบ projector lens นะครับดีไซน์นี้ fortuner บอกเลยนะครับว่าเป็นโฉมอมตะใช้นะครับโฉมตั้งแต่โฉมแรกนะครับตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า มาแล้วนะฮะใช้ยาวๆมาเลย นะครับจนถึงปัจจุบันก็มี minor change เปลี่ยนหน้าเปลี่ยนตาไปบ้าง แต่โดยรวมแล้วนะครับขับยังไงก็เท่ ขับยังไงก็หล่อนะครับคันนี้ฟรีดาวน์ได้เลยผ่อน หมื่นหกพัน นะครับแปดสิบสี่ งวดเนี่ยฮะเอาไปใช้กันนะครับได้เป็นรุ่น สองจุดสี่ วี เลยนะครับ นี่เลยฮะเดี๋ยวผมพาดูภายในนะครับ นะครับภายในสวยคุ้มค่าเหมือนเดิม นะครับรถ พี พี วี ครอบครัว นะครับเจ็ดที่นั่งที่เรียกได้ว่าได้รับความนิยมสูงสุดเลยนี่เลยครับโฉมนี้ได้เป็นภายในเบาะสีน้ำตาล เบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับพวงมาลัย multi cruise control ต่างๆ มีให้หน้าจอ touch screen กล้องถอยแอร์ออโต้นะครับเกียร์ออโต้หก speed นะครับพร้อม sequential shift นะฮะโหมด Dual Mode ก็มีครับ โหมดประหยัด โหมดเร่งแซง traction control ต่างๆ มีให้ครบเลยนะครับลำโพง tweeter ต่างๆ ทุกอย่างครบชุดนะครับใครอยากได้ fortuner นะครับโฉมนี้ราคาไม่แพงด้วยปี สองพันสิบเก้า ด้วยนะครับแปดแสนกว่านี่คันนี้จัดไปเลยนะครับหรือจะเป็นข้างๆกันนะครับใหม่ขึ้นมาหน่อย เลขไมล์น้อยกว่านะครับ อันนี้ไมล์แสนกลมๆนะครับ fortuner ได้เป็นเครื่อง สองจุดแปด วี เลย นะครับเรื่อง สองจุดแปด วี นะครับได้เป็นบล็อก หนึ่ง จี ดี ฮะคุ้มค่ามากๆครับได้ปี สองพันสิบเก้า ด้วยนะครับคันนี้นี่เลย นะครับสวยคุ้มค่านะสวยคุ้มค่ามากๆเลยนะฮะได้ เลขไมล์เพียง หนึ่งแสนเท่านั้นเอง นะครับนะฮะหน้าตาได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์เลนแบบนี้นะครับสองคันนี้ต่างกันที่เครื่องยนต์เท่านั้นเองนะครับหน้าตาโดยรวมนะครับปีเดียวกัน นะครับความแรงต่างกัน ราคาต่างกันหลักหมื่น นะครับคันนี้ป้ายแดงออกห้างประมาณล้านหกกว่านะครับวันนี้ราคาพิเศษไปเลยนะครับ เก้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับนี่ฮะเก้าหกเก้า นะครับรับคันนี้ไปใช้กันครับภายในเหมือนกันต่างกันแค่เครื่องยนต์นะนะครับภายในเดี๋ยวผมพาดูนะครับคันนี้ก็ได้เป็นภายในสีน้ำตาล นะครับแบบนี้ นี่ฮะ ภายในจะเป็นสีน้ำตาลนะครับเบาะเป็นไฟฟ้าคู่หน้า นะครับออปชั่นภายในเหมือนกันหมดเลยนะครับได้เป็น Cruise Control พวงมาลัย multi หน้าจอทัชสกรีนกล้องถอย Air Auto ต่างๆ ครบชุด นะครับเดี๋ยวผมเปิดท้ายให้ดู นะครับท้ายเป็นแบบไฟฟ้าที่สำคัญคันนี้ได้เป็นขับสี่ โฟร์ wheel drive สองจุดแปด วี Sigma โฟร์ นี่เลย นะครับใครอยากได้ขับสองใช้ในเมืองไปคันขวานะครับ แปดแสน กว่าใครอยากได้ขับสี่ตัวท็อปเลยออปชั่นดีๆนี่เลยครับมาคันซ้ายนะครับ เก้าแสนหกหมื่นเก้าพัน นะครับตอบโจทย์แน่นอนที่สำคัญรถทุกคันนะครับของวินดีเซลนะครับเราขายแต่รถเกรด A เท่านั้นนะครับเรารับประกันโครงสร้างนะฮะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะฮะตัวถังไม่มีตัดต่อไม่มีกลับสีเครื่องยนต์ไม่มีเปลี่ยนเล่มทะเบียนอยู่ครบสมบูรณ์ครับไม่มีชำรุดสูญหายเพราะฉะนั้นมั่นใจได้นะครับจะซื้อรถทั้งทีต้องซื้อรถ กับบริษัทที่ไว้ใจได้วินดีเซลประจำอยู่ที่เพชรยนต์นะครับนี่ฮะ รถมากกว่าสี่ร้อยห้าสิบคันนะครับรถทุกคันเกรด A คัดพิเศษเกรด A หมดเลย นะครับมั่นใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะซื้อทั้งทีต้องซื้อแบบนี้ครับลูกค้าทั่วประเทศนะครับมั่นใจเราเข้ามาซื้อที่เรานะครับมากกว่าหมื่นรายนะครับด้วยเรื่องการบริการหลังการขายและการคัดรถอย่างมืออาชีพล่าสุดได้รับรางวัลแชมเปี้ยนเลยนะครับรางวัลแชมเปี้ยนอันดับหนึ่งของประเทศนะครับจากรถโดนใจหมายความว่านะครับรถมีการตรวจเช็คนะครับมีคุณภาพของตัวรถดีเยี่ยมได้รางวัลแชมเปี้ยนหนึ่งเดียวในประเทศไทยนะครับนี่คือเพชรยนต์ครับ นะครับไปกันต่อเลยครับคันนี้นะครับใครอยากได้ราคาประหยัดลงมาหน่อยนะครับตอนนี้ราคาดีมากบอกเลยนะปีสิบเก้านะครับปีสิบเก้าเครื่อง สองจุดสี่ ราคา แปดแสน กว่าเองนะครับป้ายแดงออกห้างประมาณล้านห้าเท่ากับว่าตอนนี้เราซื้อ fortuner นะครับโฉมปีสิบเก้าได้ในราคาครึ่งเดียว นะฮะที่สำคัญลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ได้ทุกคัน นะครับอย่างคันนี้นะถัดมานะครับสีดำคันนี้เช่นกันครับได้ปี สองพันสิบเก้า สองจุดสี่ วี นะครับราคา แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองไมล์แสนห้าใช้ได้เลยครับถือว่าใช้ได้นะครับวิ่งไม่มากไม่น้อยนะครับส่วนใหญ่ก็จะมีทั้งรถบ้านรถหน่วยงานนะตรวจสอบที่มาที่ไปได้เช็คระยะศูนย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตรวจสอบได้เลยนะครับคันนี้ราคาดีด้วย แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับฟรีดาวน์ผ่อน หนึ่งหมื่นหกพัน นี่ฮะแปดสิบสี่งวดรับไปใช้กันครับสวยๆคุ้มๆแบบนี้ฮะ นะครับเดี๋ยวผมพาดูภายใน นะครับ fortuner เป็นรถที่เรียกได้ว่ายอดนิยม ขับยังไงก็เท่ ขับยังไงก็หล่อ ไม่ว่าปีไหนนะครับเนี่ยให้เห็นมาเป็น fortuner นะครับถือว่าคุณมีสไตล์ ถือว่าคุณมีรสนิยม นี่ต้องว่ากันอย่างนี้ นะครับด้านในนะครับคันนี้จะเป็นสีน้ำตาลเข้มนิดนึง ใช้ได้เลยนะครับทำความสะอาดง่ายเบาะเป็นไฟฟ้าคู่หน้านะครับพวงมาลัยได้เป็นลายไม้ multifunction นะครับมีให้ หน้าจอนะครับจอกลางได้เป็นเนี่ยฮะหน้าจอ touchscreen กล้องถอยนะครับเกียร์ออโต้หก speed traction control ต่างๆ Eco Mode Power Mode มีให้ครบหมดเลย นะครับคันนี้ได้เป็นรุ่นขับสอง นะฮะได้เป็นรุ่นขับสองราคาประหยัด ใครอยากได้ขับสี่มีให้ ใครอยากได้ขับสองมีให้ แต่ที่สำคัญขับยังไงก็เท่นะครับขึ้นชื่อว่า fortuner แล้วเนี่ยฮะ ใช้งานกับครอบครัว เดินทางใกล้เดินทางไกลหายห่วงเลย เบาะด้านหลังก็ปรับพับได้นะครับ อยู่ที่การใช้สอยแล้วนะครับ จะเดินทางกับครอบครัวนะครับ เด็กๆ ลูกๆหลานๆคุณพ่อคุณแม่นั่งสบายเดินทางท่องเที่ยว จัดไปเลยนะครับ สีดำไปแล้ว สาม คัน นะครับ ใครอยากได้นะครับ เบอร์โทรด้านล่างโทรมาได้เลย นะครับ เรามีฟรีดาวน์ให้สำหรับลูกค้าเครดิตดีนะ รับ fortuner ไปใช้กันผมปล่อยมาหลายคันแล้วนะครับ ลูกค้าเครดิตดีนะ สบายใจได้เลย ถัดมานะครับ ใครอยากได้สีขาวมานะครับนี้ได้เป็น สองจุดแปด วี ปี สองพันสิบแปด ครับ นะครับ ป้ายแดงออกห้างแน่นอนล้านหก วันนี้ราคาคุ้มๆไปเลยครับ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ไมล์แสนหนึ่งเท่านั้นเอง โอ้โห นี่ครับคุ้มมากเฉลี่ยวิ่งวันหนึ่งก็ประมาณ ห้าสิบ โลครับคันนี้ นะครับคุ้มค่ามากอยากได้สีดำไปสีดำอยากได้สีขาวมีคันนี้นะครับสวยคุ้มค่ามากๆเลยนี่ฮะ ไฟหน้าแบบ projector lens นะครับไฟ daytime แอล อี ดี ครบชุดด้านล่างมีไฟตัดหมอกให้เรียบร้อย กระจังหน้าสวยหรูหราลงตัวยอดนิยมครับนี่โฉมนี้นะครับขับยังไงก็เท่ขับยังไงก็หล่อนะครับฟรีดาวน์ได้เช่นกันนะครับผ่อน หมื่นหกพัน นะฮะรายได้ สามหมื่น รายได้ สามหมื่นห้าพัน ขึ้นไปซื้อคนเดียวจบ ไม่ต้องค้ำเลยครับเบอร์โทรด้านล่างโทรมาตอนนี้ได้เลยนะครับ ศูนย์ หก สี่ หก เก้า หก หก สาม สาม ห้า ครับเรามี fortuner สวยๆนะครับมากกว่า ยี่สิบ คัน ตอนนี้บอกเลยนะครับขายดีมากนะครับรถตระกูล พี พี วี รถครอบครัวนะครับจะใช้ซื้อช่วงนี้ถูกด้วยนะครับราคาดีมีโปรโมชั่นด้วย นะครับคันนี้ภายในเช่นเดียวกันครับนี่ฮะ fortuner นะครับจะสังเกตว่าเป็นรถที่เรียกได้ว่าอึดถึกทนเข้าถึงง่ายเทคโนโลยีดีนะแต่ว่าใช้งานง่ายไม่ยุ่งยาก นะครับเบาะด้านในนี่ฮะได้เป็นสีน้ำตาลเข้ม ไฟฟ้าคู่หน้ามีให้ นะครับพวงมาลัยได้เป็นลายไม้นะฮะเนี่ยฮะสวยมากเลย นะครับได้เป็น multifunction พวงมาลัยได้เป็นแบบ multifunction นะครับหน้าจอ touchscreen กล้องถอยแอร์ออโต้เหมือนเดิม นะครับคันนี้นี่ฮะสีขาวคันนี้ก็คุ้ม สวยคุ้มค่านะครับราคาเบาๆ แปดแสนกว่า นะครับประหยัดกว่าป้ายแดงไปครึ่งหนึ่ง นี่ฮะจะซื้อทั้งทีนะครับซื้อแบบนี้ฮะ ได้เป็นเครื่อง สองจุดแปด แต่คันนี้เป็นรุ่นขับสองนะครับคันนี้เป็นรุ่นขับสอง ส สองจุดแปด อ่า นี่เลยนะครับ ชอบสีขาวมาคันนี้ครับ มาทดลองขับได้ทุกคันนะครับ พร้อมรับโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะครับ ใครอยากได้รถ พี พี วี รถครอบครัวคุ้มๆนะครับ ราคาดีๆ นี่เลย มาถูกทางแล้วครับ ที่นี่เพชรยนต์ฮะนะครับ เปิดมาแล้ว ยี่สิบสี่ ปีครับ บนพื้นฐานนะครับของความเชื่อมั่นของลูกค้าบนพื้นฐานของความเป็นมืออาชีพ เราคัดรถด้วยใจ คัดรถอย่างมืออาชีพ ซื้อไปแล้วไม่ต้องลุ้น ซื้อไปแล้วไม่ต้องซ่อม ซื้อไปแล้วเอาไปใช้อย่างเดียว เหมาะกับใครครับ จริงๆ fortuner เนี่ยบอกเลยนะ เหมาะกับ เรียกว่าวัยรุ่นวัยทำงานก็ได้นะครับ แต่ยิ่งเป็นครอบครัวนะครับ รถครอบครัวต้องการยกระดับการเดินทาง ยิ่งดีใหญ่ มากันต่อเลยครับ ยิ่งคันนี้นะครับ คู่นี้ผมอยากจะแนะนำเลย เริ่มจากคันคันสีขาวนี้ก่อนนะครับ ได้เป็นรุ่น ที อาร์ ดี Sportivo รุ่นพิเศษ ออปชั่นดีด้วยนะครับ หน้าใหม่แล้วนะครับ หน้า Minor Change เรียบร้อย กระจังหน้า โคมไฟหน้านะครับ ได้เป็น Full แอล อี ดี เอ่อเลนเป็น Projector Lens นะครับ ได้เป็นไฟ Daytime แอล อี ดี ด้านล่างมีเป็น Spotlight ไฟตัดหมอกให้ เซ็นเซอร์รอบคันนะครับ คันนี้โอ้โห สวยมากนะครับ กันชนหน้านะครับเนี่ยครับติดเป็น จี อาร์ มาด้วยสวยๆ เท่ๆ แบบนี้นะครับ รุ่นนี้ได้เป็น Black Top หลังคาดำ ที อาร์ ดี Sportivo ป้ายแดงออกห้าง คันนี้ประมาณล้านเจ็ดล้านแปดนะ แต่วันนี้ซื้อได้ในราคาครึ่งเดียวครับ เหลือเพียง เก้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ คันนี้ได้เป็นรุ่นปี สองพันสิบแปด นะครับ ไมล์เก้าหมื่นเท่านั้นเอง ใครอยากได้ ที อาร์ ดี สีขาวนะครับ ได้เป็นตัว ที อาร์ ดี Black Top นะ สีขาวได้หน้า Minor Change แล้วนี่ฮะ สวยมากนะครับ สวยครบจบคุ้มเลยคันนี้นะครับ ล้อแม็กนะครับ ขอบ ยี่สิบ ที อาร์ ดี แท้เลยครับ แบบนี้ติดตั้งจากโรงงานมาให้นะครับ ยางปีใหม่ เปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังคาเป็น Black Top นะครับ สวยมาก ไฟหน้านะครับ Projector Lens มีไฟ Daytime แอล อี ดี นะครับ เป็น Light Guide สวยๆ แบบนี้เลยนะฮะด้านล่างเราก็มีเป็น Spotlight ไฟตัดหมอกให้ คันนี้ติดตั้งเป็นชุดแต่งนะครับ เป็นชุดแต่งด้านหน้านะฮะเนี่ย จี อาร์ Sport สวยมาก โอ้โห คันนี้นะครับ ใครอยากได้นะครับ เก้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทครับนะครับ ไปกันต่อเลยนะครับ ด้านข้างตรงนี้ก็จะเป็นมือเปิดแบบ Kevlar นะครับ ครอบกันรอยให้นะครับของ ที อาร์ ดี เปิดออกมาข้อสังเกตนะครับของรุ่น ที อาร์ ดี เนี่ย ภายในเขาจะเป็นแนวสปอร์ตนิดนึงนะครับ ก็จะได้เป็นสีดำตัดสีแดง เป็นหนังนะฮะ เป็นหนังนี่เลยฮะ สวยมากนะครับ หนังแท้เดิมโรงงานดำตัดแดงสไตล์สปอร์ตเลย หน้าจอทัชสกรีนกล้องถอยมีให้ได้แอร์ออโต้แน่นอนครับ หัวเกียร์นี่ฮะ ที อาร์ ดี แท้แบบนี้เลยนะครับ ด้านหน้าก็จะได้เป็นช่อง ยู เอส บี Charger ต่างๆ ให้เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ Eco Mode Power Mode มีให้ครบเหมือนกันนะครับ ตรงนี้นี่เลยฮะ ได้เป็นตัว Idling Stop ด้วย Auto Start Stop Engine มีให้ Airbag รอบคันข้อสังเกตนะครับ ตัว ที อาร์ ดี ลำโพงชุดเครื่องเสียงเราได้เป็น เจ บี แอล โอ้โห นี่นะครับ จัดไปตัว Scuff Plate นะครับ ที อาร์ ดี แท้ มันจะมีจุดสังเกตนะครับ เรียกว่าเป็นชุดแต่งเสริมนะครับทำให้ดูสปอร์ตขึ้นนะครับ ดูเท่ขึ้นสปอร์ตขึ้น นี่เลยฮะ ด้านหลังนะครับกว้างมาก เบาะนะฮะสีดำตัดแดงสวยๆ แบบนี้ โอ้โห นี่เลยนะครับ ใครอยากได้เป็นตัว ที อาร์ ดี นะ ราคาประหยัดกว่าป้ายแดงไปครึ่งหนึ่ง นะครับป้ายแดงออกห้างล้านเจ็ดล้านแปดเลยนะ แต่วันนี้นะครับราคาคุ้มๆไปเลยครับคันนี้ เก้าแสนกว่า นี่แหละฮะด้านหลังนะครับ ติดพรม สาม ดี มาให้เรียบร้อยแล้ว เอาไปไม่ต้องทำอะไรเลยครับ เอาไปขับอย่างเดียวนะครับ เอาไปขับเท่ๆอย่างเดียวเลยเดินทางกับครอบครัว เบาะด้านหลังก็ปรับพับได้เรียบร้อยนะครับ สีขาวคันนี้คุ้มค่ามากนี่แหละฮะด้านหลังนะครับแอร์ได้เป็นเนี่ยฮะแอร์แถวหลังนะครับสามตอน นะฮะแอร์เป็นดิจิตอลออโต้นะครับ เบาะก็ปรับพับได้นะครับ เบาะหนังแท้สวยเดิม นี่ฮะสวยมากนะครับ สวยเดิมหน้าเดิมท้ายเดิมหมดเลยครับ ไฟท้ายแบบ light guide นะครับ ฝาท้ายแบบไฟฟ้า โอ้โห นี่นะฮะคันนี้ฟรีดาวน์ได้นะครับ ผ่อนเดือนละหมื่นแปดเท่านั้นเอง ผ่อนเดือนละหมื่นแปดนะครับ สูงสุดได้ แปดสิบสี่ งวดครับ นะฮะรับคันนี้ไปใช้กันนะครับ ที อาร์ ดี Sportivo แต่งสวยแต่งดีแต่งเท่นะครับ สองจุดแปด นี่เลยฮะ จัดไปนะครับ หรือใครอยากได้ ที อาร์ ดี นะครับ แต่เป็นสีดำมาคันนี้ครับ นี่เลยนะครับ คันนี้ได้เป็นตัว ที อาร์ ดี Sportivo นะครับ ได้เป็นปี สองพันสิบเก้า ไมล์แสนเดียว นะครับ ไมล์แสนเดียว ป้ายแดงออกห้างล้านเจ็ดแน่นอน แต่วันนี้ ราคาคุ้มๆไปเลยนะฮะ เก้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ นี่เลย นะครับ สวยมาก ได้เป็นปี สองพันสิบเก้า ด้วยนะครับ ไมล์แสนเดียวเท่านั้นเอง เจ้าของเดิมดูแลดีมากครับ นะ ที อาร์ ดี ข้อสังเกตนะครับ อย่างที่เรียนคือนี่ฮะ ได้เป็นล้อแม็กสไตล์สปอร์ตเลยนะครับ ที อาร์ ดี แท้เดิมโรงงานสวยๆนะครับ two-tone ไฟหน้าได้เป็น projector lens นะครับ ไฟ daylight แอล อี ดี มีให้แน่นอนนะครับ ด้านล่างก็จะได้เป็นสปอตไลท์ไฟตัดหมอกนะครับ ผิวพรรณสันเหลี่ยมคมตัวรถนะครับ สวยตรงคมเดิมเลย นะครับ รถทุกคันของเราไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับ ย้ำกันก่อนนะครับ ไม่มีอุบัติเหตุเลยนะครับ เครื่องยนต์ไม่มีเปลี่ยนไม่มีกลับสีกอไม้ต่างๆนะครับ มั่นใจได้ นี่ฮะ จะซื้อรถทั้งทีต้องซื้อรถแบบนี้ครับ ซื้อรถกับบริษัทที่ไว้ใจได้แบบนี้นะครับ คันนี้ฟรีดาวน์ได้ ผ่อนเดือนละประมาณ หมื่นแปดพัน เท่านั้นเอง ที อาร์ ดี สีดำนะครับ สวยครบจบคุ้ม นี่แหละฮะ คันนี้นะครับ วันนี้เรามาโชว์เฉพาะ fortuner ก่อนนะ คลิปหน้าเดี๋ยวเราไปดู มิว เอ็กซ์ กันนะครับสำหรับเอาใจสายครอบครัวนะครับ สายคนรักครอบครัวเลยนี่นะครับ ด้านในเนี่ยฮะ เช่นเดียวกัน ที อาร์ ดี ก็จะได้เป็นสีดำนะครับ ตัดแดงสวยๆแบบนี้ พวงมาลัยได้เป็นแบบ multifunction นะครับ พวงมาลัยก็ได้เป็นเคลือบเอ่อครอบ Kevlar มาด้วยนะฮะ ครอบ Kevlar มาด้วยสวยๆ หน้าจอ touchscreen ลำโพง เจ บี แอล ครับ ถ้าเป็นรุ่น ที อาร์ ดี นะนะครับ ได้เป็นลำโพง เจ บี แอล นี่เลยนะครับ โอ้โห เป็น signature เลยครับของ ที อาร์ ดี นะครับ ด้านล่างก็จะมีเป็น scuff plate นะครับ ที อาร์ ดี สวยๆ tweeter นะครับลำโพง โอ้โห เครื่องเสียงดีมาก นะครับ ภายนอกภายในนะครับ ชุดแต่งสไตล์การแต่งต่างๆนะครับ จัดไปเลยเนี่ยฮะ เครื่อง สองจุดแปด ที อาร์ ดี Sportivo ชอบสีขาวไปสีขาว ชอบสีดำมาคันนี้นะครับ ปี สองพันสิบเก้า คุ้มมากนะครับ ผมเปิดท้ายให้ดู นะครับทุกคันตอนนี้นะครับ fortuner ก็ฝาท้ายไฟฟ้านะครับใช้งานง่ายสะดวกนะครับเบาะด้านหลังก็ปรับพับได้นะฮะอยู่ที่แล้วแต่การใช้งานเลย นะครับถ้าจะเน้นขนของนะครับก็พับไปนะครับซ้ายขวาหิ้วแขวนได้นะครับข้อดีของเครื่อง สองจุดแปด คืออะไรฮะบล็อกนี้ทนทานนะครับอะไหล่หาง่ายไม่จุกจิกอึดถึกทนมาก เดินทางได้ทั่วไทยครับนะฮะทุกที่ที่มีถนนว่ากันอย่างนี้นะครับเนี่ยจัดไปเลยนะครับรวมๆแล้วนะครับใครอยากได้เป็นรุ่นสี่ประตูนะครับเอ่อใครอยากได้เป็นรุ่นขับสี่เรามีให้ใครอยากได้เป็นรุ่นขับสองเราก็มีให้นะครับเครื่องยนต์นี่ฮะมีทั้ง สองจุดสี่ สองจุดแปด นะครับใครอยากได้นะครับเบอร์โทรด้านล่างโทรมาได้เลยนะฮะศูนย์ หก สี่ หก เก้า หก หก สาม สาม ห้าสำหรับ fortuner นะครับยอดจัดล้นๆ ใครอยากฟรีดาวน์นะครับมาแต่ตัวเลยนะครับบัตรประชาชนใบเดียวสำหรับลูกค้าเครดิตดีนะครับรับไปใช้กันเลยนะครับที่สุดของความคุ้มค่าเลยวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับการติดตามและรับชมสำหรับรถสวยๆคันถัดไปนะครับคุ้มค่าน่าใช้แค่ไหนฝากติดตามกันด้วยครับวันนี้วินดีเซลขอตัวลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ สวัสดีครับ